ปีพ.ศ. 2547 ถึง 2548 ความสุดยอดของผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงและชิ้นส่วนแตกหักชำรุดของพระสมเด็จบางขุนพรหมที่สร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2413 โดยเสมียนตราด้วงต้นตระกูลธนโกเศศ คหบดีย่านบางขุนพรหมและสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเป็นผู้ปลุกเสกที่เปิดกรุณวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. 2500 นอกจากนี้ยังมีผงแร่ว่านมงคลตลอดจนชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในประเทศไทยได้มารวมไว้ที่วัดปราสาทบุญญาวาสซึ่งมีเหลืออยู่จำนวนหนึ่ง พระครูปราสาทอโนมคุณเจ้าวาดวัดปราสาทบุญญาวาสรูปปัจจุบันได้นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างศาลาการประเรียนปีพ.ศ. 2547 เพื่อสืบสานตำนานการสร้างพระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอันศักดิ์สิทธิ์ให้เลื่องลือเป็นนิรันดร์เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2548 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามพระมงกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวนารีรัตน์เสด็จเป็นองค์ประธานพิธีเททองหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์ธุดงค์องค์ใหญ่สูง 2 เมตร 99 ณ วัดปราสาทบุญญาวาสและพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างศาลาการประเรียนโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครเป็นประธานจุดเทียนชัยหลวงปู่ทิมวัดพระขาวพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานดับเทียนชัยพระครูประสาทอโนมคุณเจ้าวาดวัดปราสาทบุญญาวาสเป็นประธานพิธีโดยมีพระเกจิคณาจารย์อาทิหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำนนทบุรีหลวงพ่อหล่อวัดคันลัดสมุทรปราการหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงพระนครศรีอยุธยาพระราชรัตนวราภรณ์วัดพนัญเชิงพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อรวยวัดตะโกพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อปูนวัดบ้านแพงพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วนครปฐมหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนครปฐมหลวงพ่ออวยพรวัดดอนใหญ่หอมนครปฐมหลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลาชลบุรีหลวงพ่อไพโรจน์วัดห้วยมงคลประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อขาววัดสาวชะโงกฉะเชิงเทรา หลวงพ่อวรพลวัดน้ำแดงฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดบางปลงฉะเชิงเทราหลวงพ่อณวัดหนองบัวชัยนาทหลวงพ่อทอดวัดหนองสุ่มสิงห์บุรีหลวงพ่อทองกลึงวัดเจดีย์หอยปทุมธานีพระราชภาวนาวิกรมเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรกรุงเทพมหานครหลวงพ่อประจวบวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครพระครูสังฆรักษ์ประกายวัดทองศาลางามกรุงเทพมหานครหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์นครราชสีมาครูบากฤษณะสำนักสงฆ์เวฬุวันนครราชสีมาหลวงพ่อไพรินทร์วัดพระศรีมหาธาตุพิษณุโลกหลวงพ่อพรหมวัดหลังสวนชุมพรหลวงพ่อกลั่นสายวัดเขาอ้อร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตภาวนา